ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน 345 วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตะลอนทัวร์หาอาหารอีสานรสแซ่บ เสร็จแล้วไปล่องใต้ต่อกันที่ข้าวแกงรสร่อยจังหู้ ทั้งหมดนี้อยู่ที่นี่แล้วกับร้านเด็ดประเทศไทย
นี่มาจากปทุมธานี
อืม
ทางนู้น
ค่ะ
ทะลุไปสุพรรณบุรีบางบัวทองได้
อันนี้พี่บอยคุยกับใครอ่ะ
คุยกับย่าซื้ออยู่ <laughs> เอาละครับกับร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะเช้านี้นะครับผมอรุณสวัสดิ์ด้วยนะครับยังไม่รู้จะทานอะไร
อ่ะ ค่ะอรุณสวัสดิ์ฮะ ค่ะ
ก็ต้องมาดูเรา
ร้านเด็ดประเทศไทย
เราจะพาไปกินไปรีวิวของอร่อย
ของอร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะพี่บอย ตรงเนี้ย
งวดนี้จำไว้เลยนะ
งวดนี้ค่ะ
3 4 5
คือถูกแน่นอน
เตรียมผ้าเจ็ดสีมาผูกพี่เลยเดี๋ยวพี่จะนอนตาย
ว้ายไม่ใช่
<laughs> เราอยู่เส้นนี้3
ไม่ใช่
4 5นะฮะแล้วก็เราจะพามารีวิวส้มตำโมเดิร์น
ค่ะ ส้มตำที่อยู่ในร้านที่มันแบบไม่ได้ดูอีสานมาก
เป็นแบบคอนเทนเนอร์
ใช่
เป็นแบบ modern loft หน่อยทันสมัยนะฮะมาดูกันนี่ตำแซ่บ3 4 5 จะเป็นเยี่ยงไร
ทันสมัย 3 4 5นี่ ชื่อข้างถนนเลยแต่พี่บอยบอกว่า
ชอบกินอาหารอีสานมา
ชอบสิคะ
เนาะมันแซ่บเนาะ
ชอบมาก
คนไทยมันแบบ
กินทั้งวันก็กินได้
พูดแล้วน้ำลายแตกปาก
แต่ว่าตะกี้หนูเห็นป้าย
จ้ะ
มีหลายตำมาก
เหรอ
มีประมาณ30ตำ
30ตำเลยเหรอ
ใช่เยอะมากจริงพี่บอยต้องเข้าไปดู
ไปกินเองนะพี่ไม่เอานะ30ตำอ่ะ
ไม่แต่วันนี้เรามาร้านแบบเมนูทีเด็ดไง
จริงป่ะ
ไม่เชื่อ
เนาะ เฮ้ยอะไรมาเนี่ยไหวไหมเนี่ย ตัดผมใหม่มาด้วยพูดจาเอ้ยไปเข้าร้านดีกว่า
ไปเรือ
ไปหนู
ตลอดมากันที่ร้านแรกกับร้านตำแซ่บ345 ร้านบรรยากาศดี มีที่นั่งมากมาย ทั้ง indoor และ outdoor เมนูก็มีให้เลือกเยอะแยะ โดยเฉพาะเมนูตำตำตำมีให้เลือกถึง 30 เมนู
นี่
ไหนโชว์ดิมีกี่ตำ30 ตำ
โชว์ข้างหน้าเลย 1 ถึง 30เยอะมาก
อุ้ย 30 ตำจริงๆ เยอะมากเลยอะแรปโชว์ได้ไหม
หนูดูได้ตำมั่วตำซั่วตำแตงตำถั่วฝักยาวตำถั่วหมูกรอบตำแคบหมูตำมะพร้าวออกกุ้งสดตำไทยไข่เค็มตำคอม
เอาดิ
นั่นเพลงแรปหรือสวดอะไรล่ะครับ
ไม้ตำมะพร้าวตำยอดมะพร้าว
พอละโอ้ยเวลาไม่ได้เยอะขนาดนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าวันนี้เขาจะเตรียมอะไรให้เราตำเอ้ย
ได้ ของเด็กเขาจะเตรียมอะไรให้เรากินเขาจะเตรียมอะไรให้เราตำให้เรากิน
เราตำ มาเฮ้ยร้านโมเดิร์นจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่
เป็นคนที่สรรหาร้านกินแถวๆนี้ค่ะ ก็จะไล่กินไปเรื่อยๆพอดีมาเจอร้านนี้ก็เลยลองเข้ามาทานดู
พอดีขับรถผ่านก็เห็นบรรยากาศดีก็เลยแวะเข้ามาค่ะก็เลยติดใจ เมนูอาหารเขาอร่อยหลายอย่างนะคะ แต่ว่าที่ทานประจำเลยก็น่าจะเป็นเมนูส้มตำ
ก็คอนเซปต์ร้านนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าส้มตำ
มา ค่ะ
modern เนาะ
ค่ะ
อยู่ริมถนนเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่กะโหลกกะลาหมาเห่านะฮะก็ร้านสวยงามอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม อืม สบายสบายดูสบายตา
ถูกต้องนะฮะก็เน้นจริงๆแล้วเน้นเมนูแบบว่าตำๆส้มตำแหละ
มา ก็อย่างที่บอกเขา30 เมนู
แต่เขาก็มี à la carte เยอะแยะมากมายนะ
อืม
ให้เลือกเอ้า วึบ หนึ่งติ๊บมีผักสดมาให้ด้วยถ้าอยาก
ขอบคุณครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อันนี้เป็น
ตำลาวกุ้งสด
ตำลาวกุ้งสด
อืม
มาดูที่ตัวกุ้งเขาก่อนดีกว่า
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
ดูกุ้งแบบสดๆเลยนะคุณ
อืมเด้งๆ
นี่ถ้าไม่สดนะท้องเสียนะบอกก่อนแล้วก็มีคอหมูย่างมาด้วยคอหมูย่างก็น่าทาน
ก็เอามาลองท้องหน่อยเดี๋ยวว่าจะแสบท้องไป
ใช่ทานกับข้าวเหนียวดีกว่า
มาแล้วสุดยอดเมนูเด็ดตำลาวกุ้งสด รสชาติจะออกรสเผ็ดและเค็ม ความพิเศษของตำลาวก็คือการใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าของที่ร้านเขากลิ่นหอมรสอร่อย
โห เหมือนพริกที่เขาใช้พริกแห้ง
ฮะ
ตำนะคะ
พริกแห้งค่ะข้าวเหนียวมาร้อนๆเลย
โห โหเห็นสีแล้วแบบเต็มแสบแน่นอนกินวันนี้แสบถึงเดือนหน้า
กินอันนี้ก่อน
อืมอืม นัวอืม
นัวแล้วก็คือ กุ้งดีดี
อืมแต่จะมีความเปรี้ยวนำนิดหน่อย
กุ้งดีแล้วก็เปรี้ยวนำ ที่เขาใส่ตำรามาเพราะว่าเขามีตัวมะเขือ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมะเขือเปราะสุกป่ะ
นี่ โหกุ้งแบบ
จานนี้เปรี้ยวนำหน่อยแล้วก็ตำทุกอย่างเข้าไป และอีกหนึ่ง texture คือได้คือมะละกอเย็นแล้วก็กรอบ
อืม อืม
ใช่ไหม
อืมอืมกุ้งดีจริงกุ้งหนึบหนึบ
มะละกอกรอบมาก
อืมแต่พอมาเย็นๆแล้วมันเป็นอีก feel นึงเลยนะกลายเป็นส้มตำดูสดชื่นนิดนึงอะ
ดูส้มตำสดชื่น
ตำลาวนี่แบบแซ่บมากๆนะแล้วก็แบบคือความกลมกล่อมของการผสมผสานของเขาอะค่ะพี่ว่ามันแบบมันค่อนข้างลงตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าของเขานะคะคือซึ่งไม่เหม็นคาวพี่ค่อนข้างชอบ
กินแหนมกับ
แหนม
กินแหนมกินแหนมกินแหนมกับคอหมูย่างรสชาติน่าจะดีดี
แหนมใช่ไหมคะ กินแหนมแหนมคืออะไรพี่บอย
กินแหนมคือกินกลับ
มันคือภาษา
กินด้วยกันภาษาไทย
จริงเหรอ ไม่ใช่แบบอีสานภาษาเหนืออย่างงี้
กินแหนม
มาอะมาสับแตกอีกแล้ว
กินอาหารรสแซ่บแล้วมากินคอหมูย่างแก้เผ็ดกันสักหน่อย เนื้อหมูนุ่มๆ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยลงตัว
อืม
เป็นไง
ดี
คอหมูดีนะ
นุ่ม น้ำจิ้มกำลังดี
ตัวเจ้าเขาว่ามีความเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานเค็มได้รสชาติของมะขามเปียก
ตัวหมูเขาอะแล้วจะมันพอกินเข้าไปมันจะมีกลิ่นซอสขึ้นมาเตะจมูกนิดนึงอะค่ะ
เฮ้ยหมูดีอ่ะ
หมูดี โอ้
อันนี้อะไรครับ
ตำเกาเหลาปูม้า มีปูเน้นๆเป็นสไตล์เหมือนน้ำส้มตำไทยนะเท่าที่ดูแล้วก็โรยด้วยแครอท
เหมือนตำผลไม้เนาะมีความรู้สึกเหมือนตำผลไม้อะ
แต่เป็นปู
ส้มตำที่นี่เนี่ยคือรสชาติค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็แบบเครื่องเขาครบรสชาติเข้มข้นถูกปากอะค่ะ
มันอร่อยมากค่ะตั้งแต่กินมานี่คือที่นี่ที่สุดแล้วติดใจค่ะเพราะว่ามาบ่อยบ่อยมากอะ
มาต่อกับเมนูตำเกาเหลาปูม้าสีสันสวยงามเห็นแล้วน้ำลายสอทีเดียวเมนูนี้เขาไม่ได้ใส่เส้นมะละกอลงไปนะครับเป็นการตำเครื่องส้มตำกับปูม้าสดคลุกเคล้าให้เข้ากันปูม้าสดๆรสหวานอร่อยกินกับน้ำส้มตำแซ่บทีเดียวเชียว
ให้ดู ปูเขาแบบ
คนละรสชาติกับตำลาวเลย
นี่
คือมีความเป็นตำไทยแหละเหมือนตำผลไม้อย่างที่บอกแหละ ก็จะออกนวลๆใสๆหน่อย
ค่ะ
เขาน่าจะเน้นปูนะโอ้โหปูเย็นจับนี้
โอ้โหปูแข็งเลย
เย็นมือเลย
ปูไอติมปู
เป็นปูแช่แข็งมา ในอุณหภูมิที่กำลังดีพอกัดเข้าไปเนี่ยมันมีความโดนเกล็ดน้ำแข็งด้วย แล้วก็ได้ความชุ่มฉ่ำของเนื้อปูด้วย
จริงๆมันก็เป็นอีก feel นึงนะ อร่อยดี
เกาเหลาปูม้านี่คือปูดีมากปูค่อนข้างสดแล้วก็แบบปูเนี่ยมันไม่ได้แกะออกยากคือมันทานแล้วมันค่อนข้างกลมกล่อม
สามรส
เปรี้ยวหวานเผ็ดนิด
เผ็ดนิดๆถ้าใครชอบแบบของสด อันนี้ก็น่าสนถ้าใครชอบกินปูนะ แต่บางคนก็จะไม่กินแบบ ปูม้าไง
ใช่
คนไม่กินสดอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนก็จะชอบแบบปูม้ากับส้มตำสไตล์เนี้ย มันก็จะนัวๆเป็นอีก feel หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งไปเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าถ้าอย่างตำเนี้ยใครชอบเผ็ดก็บอกแม่ครัวได้เลยว่าขอแซ่บๆเผ็ดๆค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้นะครับจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจท่านเลยครับ สำหรับการเดินทางมาร้านตำแซ่บ345ถ้ามาจากแยกชุมชนบางคูวัดขับรถบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข345ฝั่งมุ่งหน้าบางบัวทองตรงไปประมาณ1 กิโลกว่าสังเกตร้านจะอยู่ทางซ้ายมือมีป้ายร้านบอกไว้นะครับ
สรุปว่าร้านนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่
ค่ะ กำลังจะออกไปต่างจังหวัดหาอะไรแวะกินข้าวอะไรอย่างงี้แถวนี้
ย่านนี้เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยนะ
แล้วตอนเนี้ยค่ะ
ตอนนี้มันผุดขึ้นเยอะมากเลยให้มีตัวเลือกเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอาเป็นว่าตอนนี้แบบว่าเราไม่ต้องหิ้วท้องแบบเส้นยาวๆถนนไปถึงต่างจังหวัดก็แต่ละสายมันก็จะมีอาหารมาให้เราแวะกินกัน
หนึ่งตัวเลือกลองดูแล้วกันครับผ่านมาแถวนี้ก็มาลองแล้วกันชื่อร้านว่า
ครับตำ แซ่บ345
เอาไปเลยครับร้านนี้ครับร้านเด็ดประเทศไทย
ร้านเด็ดประเทศไทย
นัวนะ ตำแซ่บอยู่
อร่อย
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 4 ทุ่ม จอดรถบริเวณร้านได้ ติดต่อที่เบอร์ 0993646366 ขับจากร้านตำแซ่บ345 ตรงมาไม่ไกลก็จะถึงร้านหอมแกงใต้ ร้านนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่ไม่นาน แต่ความอร่อยรับรองว่าโดน
เคยไหมเคยมาทานไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหรอ
ยัง
วายล้าสมัย
ไม่ยังตะกี้แอบอ่านข้างในมาเขาบอกว่าร้านนี้ปลอดผงชูรสด้วยค่ะ
จริงป่ะไม่เอาพี่ชอบเสพผงชูรส
ใช่ โอ้โหเดี๋ยวผมก็ร่วงหรอกพี่
แค่นี้ก็ไปเยอะละ
<laughs> นั่นแหละ
บ่งบอกถึงความ มีฐานะเพราะว่าร้าน
หัวร้าน
<laughs> ดีมากเพราะหลายๆคนตอนนี้เขาไม่กินผงชูรสกัน
ค่ะใช่
เพราะว่าทำให้แบบว่าสุขภาพเสียอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ร้านนี้ไม่ใส่ใช่ไหมดีมาก
่ ใช่ค่ะ มา
ชอบกินเผ็ดไหม
ชอบค่ะ
ก็ต้องมาจัดกันเด้
เฮ้ยแกงใต้เผ็ด
3 4 5
หอมแกงตี
มา
โอ้โห
ร้านหอมแกงใต้เป็นร้านโล่งโปร่งสบายทาสีร้านเป็นสีเหลืองสดใส เมนูอาหารก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด
ร้านเราเป็นข้าวแกงใต้นะคะข้าวแกงจากเมืองตรังนะคะ ตั้งใจที่จะทำร้านอาหารที่คุณภาพดี กินแล้วเนี่ยคนที่มากินในร้านเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกินข้าวอยู่ที่บ้าน กินข้าวรสมือแม่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่
ผัก โห
ผักสดลองดมดู อุ้ยมีใบบัวบกด้วย
มี หลายอย่างอยู่
เคยกินอยู่ช่วงหนึ่งใบบัวบกอ่ะ
แม่เหม็นเขียวอ่ะ
<laughs> แล้วแต่คนชอบ นี่สวยงามมีความแบบฝรั่ง modern หน่อยนะ
นี่
อุ้ยแกงเขามีหลายอย่างมีแกงหลายอย่าง
กับข้าว พะโล้แกงเหลือง
มีพะโล้อันนี้ต้มอะไรนะต้มเขาเรียกว่าต้มอะไรแม่ไก่ต้มขมิ้น แล้วนั่นอะไรต้มข่า ต้มข่านะฮะมีแกงปลาดุกนี่แกงเหลืองน่ากินเดี๋ยวสั่ง
ต้มข่า แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปลาทู
เอ๊ะจะกินอะไรดีล่ะครับแหมอันนี้อันนี้หรืออันนี้มาน่ากินไปเสียหมดทุกอย่าง
กับข้าว1อย่าง40 บาท2อย่าง50 3อย่าง60 นะฮะอุ้ยไม่แพง
50 60 ข้าวเปล่า 12 บาท
แป๊บแป๊บก็สั่งข้าวเปล่ามากินกับน้ำพริกไหม
ได้
12 บาทเอง
12 บาทเฮ้ย <laughs> ชิมกับข้าวเขาหน่อย
นะฮะ อ่ะน่าสนใจเดี๋ยวเราสั่ง3อย่างไปนั่งกินที่โต๊ะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
ใบบัวบกยังขมลิ้นอยู่เลยอ่ะ
ขมลิ้นอยู่เลยเหรอ
คุณพี่ครับมาร้านนี้เมนูไหนขายดีบ้างครับเนี่ย
3 เมนูหลักๆที่ขายดีแกงเหลืองนะคะหรือแกงส้มแล้วก็พวกพริกหมูสตอปลาทอดขมิ้น
อ๋องั้นจัดมาเลยครับ อย่างที่บอกครับว่าของกินเขามีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดถ้าสั่งแบบราดข้าว1อย่างขาย40 บาท2อย่าง50 บาทหรือถ้าสั่งมาเป็นกับข้าวแบบนี้ก็60 บาทถือว่าจับต้องได้นะครับกินได้ด้วย
ลูกค้าทั่วไปทุกกลุ่มเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะคะคือราคาเนี่ยก็สามารถจ่ายได้
มาร้านบรรยากาศชิลๆเป็นแบบโปร่งๆแอร์แบบลมเย็นๆ
ชิลๆนะ ดู คือดูมีสไตล์ดูทันสมัยดีอะดูเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นอาหารประเภทแบบข้าวแก
ค่ะ ข้าวแกงใต
งใต้
้
เมืองตรังใช่ไหมพี่มาจากเมืองตรังนะฮะมาจากเมืองตรังเลยนะฮะเป็นสูตรเมืองตรังมีอะไรบ้าง
มาจากเมืองตรัง มา แกงเหลืองปลากระบอกค่ะ
อุ้ยปลากระบอกด้วย
อันนี้ปลาทอดขมิ้น
ปลาทอดขมิ้นนะแล้วคั่วพริกหมูสต
แล้วก็คั่วพริกหมูสตอ
อนี่กลิ่นมันออกมาหมดแล้วก็น้ำพริกกะปิ
แล้วก็ น้ำพริกกะปิผักตำแบบว่าข้าวแกง
ไปมาแล้วเหรอไปชมมาแล้วเหรอ
ใช่อยู่ตรงนู้นใช่ค่ะ
อาหารใต้ต้องมี
ใช่อ่ะก็ต้องมี
ผักสด นะมาลองดูแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะฮะ
มาเอาไหนก่อน
อย่างข้าวเราใช้ข้าวหอมมะลิแล้วก็กินกับข้าวที่รสจัดจ้านอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เพิ่มรสชาติของอาหารได้มากขึ้น
นี่เลยนี่เลยเมนูคั่วพริกหมูสตอ
ตัวนี้ก็จะมีความหอมของเครื่องเทศนะคะก็คือเผ็ดร้อนตามสไตล์ใต้นะคะส่วนหมูเนี่ยก็จะมีความนุ่มเพราะว่าเรามีการหมักหมูไว้1 คืนแล้วก็สตอที่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
สตอเป็นของขึ้นชื่อทางใต้นิยมนำมาเป็นหนึ่งในวัตถุดิบของอาหารใต้เช่นจานนี้เขานำสตอมาผัดกับคั่วพริกหมู รสชาติจานนี้ร่อยจังหู้เลยล่ะครับ
โอ้ยโอ้ยชิ้นใหญ่ อืม
ไม่เผ็ดมากนะ
อืมอืม
ไม่เผ็ดมากแล้วหอมสตอขึ้นมาทีเดียวเชียว
ใช่ใช่ กลิ่นสตอเตะจมูกเลย
เขาใช้สตออ่อนๆเลยเนี่ยมาผัดเนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นสตอข้าวค่ะ
เป็นสตอข้าว
อืม
ไม่ก็ไม่เห็นเป็นข้าวนี่ฮะเป็นสตอเนี่ยอ๋อ
เอ้าไง
เอาพัน
อืม
สตอที่ใช้แล้วแต่ช่วงถ้าช่วงไหนมีสตอข้าวเราก็จะเลือกสตอข้าวมาเพราะว่ารสชาติมันจะอร่อยกว่า
เออก็เป็นสตอข้าวพันเขา
เออแล้วหอมเหมือนหอมพริกไทยนิดๆด้วย
ใช่กินดีนะ
อืม หมูก็ดีนิ่มๆนุ่ม
สตอดีมากเลยอ่ะเพิ่งเคยทานสตอตัวนี้กลิ่นมันไม่แรงมากไม่ฉุนมากแล้วก็ไม่กึกอ่ะ
ๆกินเปล่าๆก็ได้นะ
อ๋อก็เป็นสตอพันเม็ดเล็กแล้วเขาจะมีพันเม็ดใหญ่ใช่ไหมต่างสิรสชาติต่างนะรสชาติต่างเลยแต่ถ้าความแบบถ้าอยากกินสตอจริงๆอ่ะ
แล้วมันต่างกันไหมคะ อืม ต้องกินอันใหญ่
เม็ดใหญ่มันจะแบบโอ้โหมาเต็มเลยรสชาติที่มันแบบ
มาทั้งรสชาติมาทั้งกลิ่น
มาทั้งกลิ่นเลย
ทั้งตอนก่อนกินและหลังกิน
ถูกต้อง
<laughs> มาค่ะแกงเหลือง
นี่แกงเหลืองลองดูก่อนว่าเผ็ดหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงอาหารใต้เมนูที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นเมนูแกงเหลือง ที่ร้านนี้เขาเป็นเมนูแกงเหลืองปลากระบอกยอดมะพร้าวรสชาติจะไม่จัดจ้านมากนักเพราะปรับให้เข้ากับคนทุกภาคได้ริมรส
แกงเหลืองมีหน่อไม้ด้วยอันนี้คือหน่อไม้ใช่ไหมคะ
เฮ้ย ร้านนี้เป็นแกงใต้ที่ทานแล้วถ้าใครไม่ทานเผ็ดมากนะแล้วชอบแกงใต้แนะนำเลยเพราะรสชาติเขาไม่ได้ถึงขนาดแบบ
อืม
เผ็ดจนเรารู้สึกว่าเหงื่อออก
อืมอืมอืมใช่ใช่อืม
สามรสมีความหวานๆเปรี้ยวๆ
เผ็ดกำลังดี
แกงเหลืองที่นี่นะคะกลมกล่อมนะคะก็มีเปรี้ยวเค็มหวานนะคะรสจัดแต่ไม่ได้ถึงกับจัดไม่เผ็ดมากเกินไปสำหรับคนที่กินเผ็ดไม่ได้ก็สามารถพอทานได้นะคะที่นี่เราใช้ปลากระบอกนะคะส่วนผักเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อาจจะถูกปากคนกรุงก็ได้นะคะ
นะ
ที่แบบ ไม่ได้ชอบเผ็ดขนาดนั้น
ไม่ได้จัดจ้านถึงขนาดแบบ
สบายสบายเพรา
ซูดซีแต่มีความเผ็ดอยู่นะไม่ใช่ไม่เผ็ดเลยนะ
ะมันมีนะบางคนที่อยากกินอาหารใต้แต่ว่ากลัวเผ็ด อันนี้ดีไม่เผ็ดมากไม่ใส่ผงชูรส
ปลาตัวนี้เป็นปลาแดง
อืมอืม กัง
ทอดขมิ้นต้องมีทุกร้านนะจ๊ะปลาทอดขมิ้นเนี่ย มีทุกร้าน
อืม
เป็นปลาแดงทอดขมิ้นค่ะก็เป็นสูตรของทางร้านสูตรจากที่ตรังเลยที่บ้านที่ตรังก็มีร้านอาหารอยู่เหมือนกันมันก็จะหอมเครื่องเข้มข้นเครื่องสมุนไพรคือนอกจากขมิ้นแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ไปนิดนึงเพื่อความหอม
ตัวนี้หอมมากไม่ได้หอมขมิ้นอย่างเดียวหอมตัวตะไคร้เขาอะ
อืม
เป็นตะไคร้ทอด
อืมอืมใช่ใช่
หอมเลย
หอม
หอมเลยไว้ดับความเผ็ดได้ ชิมน้ำพริกกะปิสิอันนี้ free of charge นะจ๊ะ
ตะกี้แอบชิมแล้ว ก็กินง่าย กินง่าย
เป็นคอนเซปต์ร้านที่มันไม่เผ็ดมากถูกไหมเราจะไม่ทำเผ็ดมาก
ความเผ็ดอาจจะไม่จัดจ้านมากถึงกับเผ็ดมากคนที่กินเผ็ดไม่ได้ก็สามารถกินได้นะคะคืออาหารที่เนี่ยจะค่อนข้างเผ็ดไม่ถึงกับเผ็ดมากแต่ว่าไม่หวานนะคะก็มีคอนเซปต์กลิ่นอายของอาหารใต้อยู่นะคะ
สำหรับการเดินทางมาร้านหอมแกงใต้ถ้ามาจากแยกชุมชนบางคูวัดขับรถบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข345ฝั่งมุ่งหน้าบางบัวทองตรงไปประมาณ2 กิโลเมตรสังเกตร้านจะอยู่ทางซ้ายมือมีป้ายร้านบอกไว้นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกง่ายๆแหละก็ ตอนที่เราเข้ามาทานกันเนี่ยก็จะมีรถเข้ามาจอดตลอดเวลาแล้วก็
ครับ
ทานเสร็จคือเป็นร้านที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปแบบดื่มด่ำอะไรมากมาย
อาจจะรีบแวะแล้วรีบเดินทางต่อ
ทานแล้วก็ไปทำงานต่อ เดินทางต่อแล้วไปทำงานต่อ3
อืม
4 5เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะมีตลอดเส้นเลยร้านอาหารนะแต่ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำ
อืม อาหารใต้ที่แนะนำ
ถ้าชอบก็มาลองจัดกันดูนะฮะกับหอมแกงใต้
ค่ะ อืม
เอาไปเลยร้านนี้นะครับร้านเด็ดประเทศไทยครับ
ค่ะ ร้านเด็ดประเทศไทยค่ะ เริ่มเที่ยงแล้วคนเริ่มมา
ทัวร์เริ่มลง
อืม ทัวร์จีนนะคะ
ไม่ใช่ฮะ
โอเค
ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งหยุดทุกวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือนจอดรถหน้าร้านได้ติดต่อที่เบอร์ 0946696564 เฟซบุ๊ค หอมแกงใต้ถนน 345 ใครที่ขับรถผ่านถนนเส้น 345 ก็ลองแวะมากินกันได้จะเป็นอาหารอีสานหรืออาหารใต้รับรองว่าเด็ดแน่นอน